สวัสดีครับนะฮะ peetgame TV นะครับผม ตอนนี้จะมา cast aether สองนะครับ ฮะ อันนี้เป็น world เก่านะฮะ ผมวันนี้เข้าไปจะมีประตูมาให้เลยนะฮะ อ่ะ เราต้องรอแป๊บหนึ่งนะฮะ รอแป๊บหนึ่งจริงๆ เราต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ กับในสวรรค์ เออ ถ้าคลิป Minecraft อันแรกมันการทดลองถ่ายนะฮะ คลิปแรกของผมเลยนะฮะ แต่ก็อย่าไปสนใจนะเลยอ่ะ มันไม่มีอันต่อให้ดูหรอกครับ อันต่อที่มีให้ดูก็ aether เลยฮะ กับ Minecraft ธรรมดาครับ จะดูอันไหนก็แล้วแต่ครับผม ไม่ว่าเด็ดขาด แต่ตอนนี้ผม อยากจะรู้ว่า สวรรค์มันเข้ายากจังเลย อ๋อแหลกว่ะ เฮ้ย สวรรค์เข้ายากจังวะ ระหว่างนั้นผมขอใช้ game rule เลยแล้วกัน G A M E อะ จะใช้ game rule เท่านั้นแหละ เข้ามาเลย นะ ตอนกลางคืนแล้วเหรอเนี่ย ถ้ามันแหลกก็ขอโทษด้วยนะ บ้า สวรรค์มันมีกลางคืนด้วยเหรอเนี่ย กูเพิ่งรู้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราจะเดินขึ้นขอบฟ้ากัน ไม่ เราจะไม่ไปเด็ดขาดทางนั้น ทางที่ ทางที่ไม่ควรไปคือทางที่ไม่ควรไป นี่ครับ ตัวที่ คุณอาจจะบอกเลยว่าฮะ ถ้าคุณเล่น aether คุณจะรำคาญมันยิ่งนักครับผม เพราะมันจะทำให้คุณ อันนี้มาก วิธีลบ คือใช้ที่ตีหิน ดาบหินก็ฆ่ามันได้แล้วนะฮะ เอาจริงๆครับ มันเอาฆ่าได้เลยนะฮะ เอาดาบหินตีมันนะฮะ มันก็ตายแล้วนะฮะ ติดตรงที่ว่าตอนกลางคืนแล้ว ไม่มีอะไรเลย และไอ้เมฆนี่มันก็ฆ่ากูอย่างเดียวนะครับ จะไม่พยายามใช้คำหยาบที่ดีที่สุดนะฮะ เนี่ยแหละครับ <laughs> ผมน่ะรำคาญมันใจ มาแอปเปิลกับแอปเปิลดีๆนะครับ มันจากทางไหนเนี่ยฮะ คนอยู่ไหนต้องไหมกูต่อยที่ดีๆว้าใจ เดี๋ยว อยู่ได้อยู่ไหนสามทีตายเลือดเท่าไหร่ไม่รู้ เออกูยอม กูยอมก็ได้คืนนี้ ชิป ชิปเร็วชิปปุ่มชิปหลุดเร็วปุ่มชิปหาไม่เจอปุ่มชิปหาไม่เจอหาหาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้วยืดคือ เสียวเสียวมันมาไหมเนี่ย นั่นคือนกฮะ What มันนั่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 นบินเหรอ เหมือนมันหมุนปีกบนวงกลม <laughs> ช่างมัน ไม่ถึงคนตี นกสวรรค์ช่างคนตีน อ่ะ วันแรกกับวันที่หนึ่งของเรานะเราขอขอคงต้องใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำนะฮะ เออนะคะมนุษย์ถ้ำนะฮะมนุษย์ถ้ำมนุษย์ถ้ำที่แสนจะลำบากและยากเย็นนะฮะ อ่ะ เราก็ขอสร้างเป็น นะสร้างเป็นตรงนี้เลยนะเมื่อกี้ผมไปดูอะไรวะช่างมันฮะ อ่าไม่มีอะไรมารบกวนใจแล้วนะตอนนี้ เอานี้ไว้ก่อนดีกว่า ดินที่เท่าที่เราจะขุดได้ เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ว่าเราไม่รอดแน่ถ้าเราไม่ได้ไม้ก้อน ตอนนี้ไม่มีเสียงเพลงหรือเสียงใดๆทั้งสิ้น เมฆอยู่ทางนู้นนะครับ ผีกระต่ายน่ามาเลี้ยงสักตัวจัง มาขอสักก้อนเดียวพอละตอนนี้ เดี๋ยวตายไอ้พวกนั้นมันแบบคือถ้าเข้าใกล้ไปนิดเดียวนี่เราเรามองเท่งได้เลยนะฮะ แล้วหินสีเหลืองนี่ก็หายากยากนะฮะเหรียญด้านบนนี่คือต้องไปฆ่าพวกโหดๆหน่อยนะฮะทำไมทำไมวิดีโอมันไม่เปิดเนี่ย music ก็เปิดนี่นะ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะ เสียงไม่มีบรรยานบรรยากาศอย่างใดตอนนี้เราหลอนเป็นอย่างเดียว คือตอนนี้หลอนก้อนเมฆมากนะฮะ บอกเลยว่าใครใครเล่นมอสวรรค์เนี่ยบอก เออผมอาจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างก็ได้นะฮะ ลิงก์ของ เอส เค วี เขานะฮะ ผมจะทิ้งลิงก์โหลดอันนี้ไว้ให้นะฮะเอาไปเล่นกันได้นะฮะ ก็อย่าพึ่งนะฮะแล้วหนึ่งผมมีธุระอะไรแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะนะกลับมาแล้วฮะ ไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ที่เดิมนั่นแหละเมื่อกี้ ตอนนี้ขยะเต็มโต๊ะเลยนะฮะ คือมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก มาขุดก่อนดูด้านนอกด้วย เมฆนี่เป็นอะไรที่ ขนาดในบ้านมันก็ยังเข้ามาได้ บอกเลยว่าในบ้าน ผมนี่อึ้งพี่นี่อึ้งไปเลยยง พี่นี่อึ้งไปเลยยง ที่ขุดไม้ตอนนี้มีประโยชน์กับเรามาก ขอเจอทอสหน่อยเถอะไม่มีทอสเลยหรือไง อยากรู้ว่าต้นเหลืองคืออะไร ความอยากรู้อยากเห็นพามานึ่ง พามาซึ่ง เกียรติยศ ไอ้พวกนั้นจะกลายเป็นตัวดำเหรอไอ้พวกเมฆอันนั่นอะ สีดำหมดเลยหรือว่าหลับ ไม่รู้อะ ลองคุณหน่อยดิ มันจะได้อะไร มีไว้เพื่อ มาขุดต้นไม้ดีกว่า มาขุดต้นไม้ดีกว่า เราเป็นสตรีทนะฮะ สตรีทจอนนะ
ของเต็ม
บอกเลยนะฮะ Minecraft เป็นเกมที่บั่นทอนมากนะฮะ
ไอ้สี่ฮันตี้เนี่ย
ต้นอะไร ใหญ่ๆนั่นไงมือหลิว มือหลิว บอกเลยนี่จะเมฆเป็นอะไรที่อันตราย บั่นทอนปัญญามาก บอกเลยว่า อุดด้วยอย่างนี้ดีกว่า บอกเลยนะฮะ ถ้าออกไปนี่ ซีนะฮะ ซีไม่ใช่ซีอะไรนะฮะ ซีเหงแก่ ไม่ใช่เป็นเพื่อนซีกับมันนะ ซีเหงแก่
มีกล้องกล้องเดียวบ่
เราต้องขอทำ
ไม่เที่ยงวะ
ขวานสักหน่อย พรุ่งนี้เช้าจะได้ไปตัดออกแบบเร็วๆเลยยื้อ คืออยากบินมากอะตอนเนี้ย
แล้วกูยังเพี้ยนในตีมันนะไอ้สัตว์หวานเออ
อันนี้ลงมาก่อน อ่ะ เตาเผานี่ทำอย่างนี้ใช่ไหม เอ๊ะ
ตายไปแล้ว
เตาเผาทำไงวะ อ่ะ เอามาอย่างนี้ก่อน จำได้ว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะได้กล่อง
มีถามว่า
เออ นี่ไง แล้วก็ถ้าเอากล่องมาไว้ตรงกลางเนี่ย มันจะทำอะไรได้นะ
อยู่หน้ากูยังไม่เห็นเลยว่ะ
ทำไงวะ เออ อ่ะ วางกล่องไว้ก่อนก็แล้วกัน มา วันนี้คงจะได้เป็นดีก่อนนะครับ วันอื่นค่อยไปสร้างบ้านดีกว่า วันนี้หินก็ไม่แทบไม่ค่อยจะพอนะครับ ถ้าถามว่าผมรู้สูตร Minecraft มากแค่ไหนก็บอกเลยว่าเยอะนะฮะ แต่ไม่อยากจะใช้นะฮะ อ่ะ เก็บเก็บ แล้วก็ dirt ธรรมดา aether dirt มันต่างกันตรงไหนเนี่ย แค่มันสีฟ้าๆกว่าแค่นั้น แต่บอกเลยนะคะ mod aether เนี่ย คนสร้างนี่ตั้งใจนะฮะ บอกเลยว่าตั้งใจนะ ขนาดหินเนี่ยยังไม่เปลี่ยนสีนะฮะ ยกเว้นดินครับ ดินเขาเป็นอะไรที่ขี้เกียจมากครับ คือเอาดินธรรมดาเนี่ย เปลี่ยนสีเป็นสีเนี่ยครับ แค่นั้นแหละฮะ ไม่มีอะไรมาก แต่บอกเลยนะฮะ กองค้าเขาก็ทำใหม่นะ ให้มันสวยกว่าเดิมนะฮะ บอกเลยว่าตั้งใจมากนะ มีระบบเยอะเนี่ย ดู มีเหรียญ มีโซเชียล จงลืมภาพซะ อันนี้จะเป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ผมก็บอกว่า not effect gaming อะไรผมไม่รู้นะ บอกเลยนะ ผมไม่รู้อะไรสักอย่างนะฮะ เกี่ยวกับ mod นี้นะฮะ รู้ไหมนิดเดียวครับผม คือวิธีกกนกผมยังไม่รู้เลย มา ตอนนี้เราต้อง ต้องรอตอนเช้าก่อน วู้ฮู้ ตอนเช้ายัง ยืด ใกล้ตอนเช้าแล้ว คลิปนี้อาจจะใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬาร ขอบอกเลยว่า ตอนนี้ที่ขุดพังแล้วจ้า ทำไมเหมือนผมขุดไปนิดเดียว แต่ทำไมมันได้หินมาโคตรเยอะเลยเนี่ย เอาจริงๆนะ ผมขุดไปเหมือนเดียวเองเนี่ย ดูดิ เนี่ยแค่นี้ มันได้ ขนาดผมอยู่ในบ้านครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ มันเล่นผมนะครับ โอ้เย่ มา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 อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะ มาสิครับ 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 รออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับ แล้วพวกมึงตะลิบินเลยครับเดี๋ยวพวกมึงตะลิบินเลยครับ มึงจะเอากับกูใช่ไหมครับ นี่ ได้เลยไงครับ เออ ผมทำไมต้องพูดเสียงแบบนี้ มันต้อง เอาเถอะ ไม่อยากอยู่บ้านแล้วอะ จริงๆอยากอยู่นะ หลอน บอกเลยว่าหลอน นั่นน่ะ บอกเลยว่าหลอน แป๊บเดียวจะตายแล้วนะ ขอหน่อยเถอะ ขอ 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 กระต่าย ทำไมตอนแรกกระต่ายมันเยอะจังอะ ตอนหลังนี่ไม่มีเลยสักตัว
บ้านมีเพชรสักเม็ดไหม
ไอหินนี่มีไว้ เพื่อ ขุดไปก็ไม่ได้อะไรอะ เพื่ออะไรวะ
รอแป๊บนึงเมื่อกี้มันเป็น
ผมคงต้องไป อุ้ยนั่นไงกระต่าย ชินคอนเซน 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 ชินคอนเซนนะ ชินคอนเซน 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 ชิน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 คอนเซน ชินคอนเซน ชินคอนเซน ชิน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 คอนเซน ชินคอนเซน ผมขอลองเป็น game rule เอ้ย game rule อะไรเนี่ยสักอย่างนะฮะ อ่า อะไรนะ game rule game rule อะไรนะ command block มีอะไรบ้างอะ
แพ้มัน
keep inventory มั้ง
ตีกายก็แพ้
Keep inventory เสียงอะไรวะ เสียงมันดัง มันได้บรรยากาศมากตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามอะจำได้เลย นั่นไง นั่นอะตรงนั้นอะ โอ้โห นั่นบอส ด้านบนใช่ไหมด้านบน ผมไม่รู้นี่ไงของผมของผมของผม อ่ะ keep inventory true ละมาของตกก็ไม่เป็นไรละ บอกเลยว่าของตกไม่เป็นไรนะ เพราะมันจะ หมดเลยนะฮะตอนนี้นะฮะตอนนี้ ควรเลยกระต่ายกระต่าย กระต่ายนะกระต่ายช่วยเราได้มากนะ ถ้ามันมีอะไรเหมือนเกาะหัวนะคะคือกระต่ายนะฮะ กระต่าย กระต่าย แก อย่า มาอีกสิ มาอีกสิ บังอาจมาทำร้ายกระต่ายของฉัน มา คือมอนตอนกลางวันนี่อย่างเยอะมา มาขวานกูยังไม่ได้คืนเลยเนี่ยมา เมีย เมีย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  ไม่มีเมียไม่มีเมียไม่มีเมียไม่มีคนที่ชอบไม่มีอะไรไม่มี วูอะไรครับวูวูบเหรอครับวูบเหรอครับ อะไรครับนั่นน่ะรู้ว่าตัว รู้แล้วตัวไหน ไอ้นั่นแน่แน่ และไอ้นี่ก็ช่วยเสริม ผมว่า สร้างบ้านใหม่ไปเลยนะกัน ผมสร้างบ้านใหม่ไปเลย ผมสร้างบ้านใหม่ไปเลยแล้วกันนะฮะ อุ้ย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 นะ อืมหนึ่งชั่วโมง แป๊บนึง เอาน้ำเหรอ เอาไม่ใช่ น้องเอาน้ำหนึ่งขวดอะ อ๋อไม่ใช่ ผมขายบัตรอยู่นะฮะตอนนี้ เออนะฮะอาจจะเอาใครบ้างนะอ่ะกลับมาละ อ่ะ
เสร็จแล้ว
อ่านะครับนะมา อุ้ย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  ต้องหาที่ทำเลสร้างบ้านดีๆแล้ว ไม่ โอ้ยมันฆ่าเนี่ย <laughs> อยากจะบ้าตาย กับไอ้พวกนั่น เบอร์รี่ก็ไม่มีกิน เกาะก็ไม่มี มันยังจะมาฆ่ากูอีก บินยังกระโนนชาเขียว เพิ่มมันแมลงวันเหรอ แมลงวันเกิดตายแล้วก็เกิดใหม่ โอ้ จะล้างผ่านกูเลยใช่ไหม ฮะ จะล้างผ่านกูเลยใช่ไหม เสียดายไหมมา เสียดาย ผมคงต้องบวกกับมันอีกแล้วบวกบวกบวกเหตุการณ์บวกทะลุโลก อุ้ยอุ้ยแหลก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 ต้นนี้แหลกต้นนี้แหลกโอ้โหต้นนี้ต้นนี้ไม่อยากเข้าใกล้เนี่ยต้นนี้ไม่อยากเข้าใกล้เนี่ย อุ้ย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  มาดิมา มา ไม่อยากให้ขุดของสวรรค์เหรอฮะ มามาอยู่ไหนอีกอ้าว ระวังตัวแล้วไม่มี dungeon เลยตอนที่ผมเข้ามาครั้งแรกนี่ dungeon อย่างเยอะ เมฆเมฆน่าเราน่าจะช่วยเราได้ ก้อนเมฆ ตรงนั้นก็ก้อนเมฆนี่หว่าผมขอขอปรับมันช็อตแล้วนะฮะ เฮ้ย normal ก่อนดีกว่า normal ค่อยๆปรับไป อ่ะเพราะมันแหลกนะฮะ ไม่มีใช่ไหม ตอนนี้จะสร้างบ้านไหมไม่แค่นั้นแหละ หมออุ้ยโอ้โหต้นแอปเปิลขาว อุ้ยจิงโจ้ จะไปฆ่าสัตว์รักสงบเลย ฮะ ฮะ ไม่ได้ไม่ได้คืนตังค์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ no เมื่อกี้เมื่อกี้คือลูกค้านะมันบอกจะคืนอะไรไม่รู้ มาจะเล่นใช่ไหม ขอบคุณนะฮะ ขอบคุณนะสองตัวใช่ไหมสองตัวใช่ไหมหมามูหมามูหมามู หมามูหมามูหมามู หมาหมามูหมามูหมามู เล่นหมามูแบบนี้ ก็ยอมรับไม่ได้นะเออ ยอมไม่ได้ยอมยอมไม่ได้ คือเล่นอะไรฮะคือมันกวนตีนผมนะฮะ แม่งกวนตีนผมทุกทุกเมื่อฮะไอเมฆนะฮะ ฝากไว้เกาะกูจะล้างแค้นล้างค่าล้างผลาญมึง รอรอรอจะล้างผลาญเลย ผมจะล้างผลาญมันผมจะเดินทางไปก่อนนะ ตอนนี้ผมต้องเดินทางไปที่ไกลที่สุดนะฮะ สร้างบ้านอยู่บนภูเขาน่าจะดีนะฮะ ปลูกต้นเบอร์รี่ด้วยน่าจะดีเหมือนกันนะฮะ แน่นอนฮะเสี่ยงตกภูเขา อามา ไม่ได้เบอร์รี่ เย่ เนี่ยเนี่ยดู หลบการโจมตี ว่าหรือว่าเราต้องหลบวะ เออเหมือนกันไม่คิดเหมือนกันนะ สร้างบ้านอยู่บนเมฆเหรอไม่เอาอ่ะเมฆนี่เป็นอะไรที่แบบว่า อย่าเออเมฆ เออ ตรงเนี้ยแหละ ผมต้องการพื้นที่ตรงเนี้ย เอาตรงนี้เลยแล้วกัน สร้างบ้านอ่ะ อ่ะ มา สร้างบ้าน สร้างบ้านตรงเนี้ย อ่ะ อ่ะ ผมต้องสร้างบ้าน ยังไม่ได้ขยายอะไรวุ้ย พระเจ้า และเจ้าช่วยกล้วยทอด สลายยิงต้องตังจู้ หมาหมูใช่ไหม อย่างนี้หมาหมู หมาหมูนั่นกูมีเพื่อนสองคนนี่ เอาล่ะจะเอาเพื่อนมาด้วยนะฮะ เอาเพื่อน น้องเขามาเล่นนะฮะ เอาน้องเขามาเล่น ให้คุณนัทนะฮะ คุณต้าด้วยนะ ถ้าเขามานะครับ ถ้าเขามานะครับ ถ้าเขาไม่มาเขาก็อาจไม่เล่นนะฮะ เขาติด พี บี นะฮะ ถ้าไปดูช่องคุณต้านะฮะ จะเจอแต่คลิป พี บี นะฮะ ไม่เจอคลิปอื่นนอกจากคลิป พี บี นะฮะ เอ้ย แล้วก็โรซาก้าด้วย เพราะมันถ่ายได้นะฮะ ผมเป็นเครือข่ายฟรีดอม ถ้ามีอะไรแบบมีอะไรขึ้นมาคำว่าฟรีดอมนี่อย่าไปตกใจนะฮะ แล้วก็แล้วก็อย่าไปตกใจด้วยนะฮะ ทำไมผมตายมากนะฮะ ไอ้ตรงนี้ควรจะตกใจนะ มาอีกแล้ว คราวนี้ คราวนี้ ผมหลบได้แล้ว มา มาเลย มาเลย มา มาเลย อ่า อ่า ตรงนี้ด้วย อ่า วางพื้นก่อนเลย สะดุมาส่งเลย นี่ ทำอย่างนี้เลย ทำอย่างนี้เลย บ้านเล็กแสนสะดวก หมวกสบาย สายลม มันยังจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ตอนกลางคืนก็ไม่เว้นนะคะ เออพวกนั้นนี่ตอนกลางคืนมันก็ไม่เว้น คือ เอ้ย เอ้ย เมื่อกี้ผมรู้สึกจะเห็นอะไรวะ ถ้าผมไปรู้สูตร หรือใครมาคอมเมนต์บอกก็ได้นะฮะ แต่ผมคลิปของผมแทบไม่มีใครคอมเมนต์ ผมแค่ไม่กี่ subscribe อะ แล้วถ้าจะเอาลิงก์โหลดเกมนี้เดี๋ยวผมเอา เอ้ย เอา mod นี้นะฮะ เดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ด้านล่างนะครับ อีกแล้ว
โอ้ย
อีกแล้ว
เดียวโอ้ย
กลาง จะไปเอารั้วฮะ ไม่เป็นไร ขุดลงไปด้านล่างก่อนเลยแล้วกันตอนนี้
มันจะขึ้นตัวก็ไม่ได้สัตว์ เฮ้ยชี้หน้าเราได้เว้ย
มาอย่างนี้ไว้ก่อน บ้านแสนสุข ใส่ชื่อ ไอ้ ไอ้เมฆหน้ากู ไอ้เมฆหน้าครุนะฮะผมอยาก ผมบอกเลยว่าผมเกลียดมันนะฮะ อ่ะวันนี้เราต้องทำห้องใต้ดินไว้ก่อนนะฮะ โอ้ โอรี โอรีเชอร์ โอรีฟักยู เช็ด เช็ด ไปหมดยัง ยังไม่หมดนะครับตอนนี้มามา มากะจะไฟแล้วนะมือมือมือ ผมชักจะรำคาญเมฆเลย easy อยู่เลยนะฮะ จริงว่า easy มือ มือ มือบอกเลยว่ามึงอยู่ใกล้กูว่าฆ่ามึงอะ เมฆนี่เป็นอะไรที่น่ารำคาญมาก มา มาสวรรค์ อ่ะงั้นผมสร้างบ้านเสร็จแล้วนะฮะ ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้นะครับขอบ